ฟังชัดๆถนอมจัดให้
และวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งกับท่านนายอำเภอปรัชญานะครับ ที่ท่านได้มาเป็นกำลังใจให้กับพี่บุญเวียงนะ โครงการนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่องห้านะครับ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูรายการเราอยู่นะครับ ก็คือคุณพิการคุณบุญเวียง ติดต่อมาว่าต้องการความช่วยเหลือ อยากให้ช่วยสร้างห้องน้ำให้หน่อย อยู่คนเดียวเป็นคนพิการนะครับ อาศัยห้องน้ำเพื่อนบ้านข้างเคียงก็มีข้อจำกัด ทางรายการก็ได้ตรวจสอบกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ ก็เห็นว่ามีความลำบากจริง ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะครับ เราก็เลยระดมทุนความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมรายการของเรานะครับ ได้มาจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเติมเต็มแล้วก็ปรับปรุงสร้างบ้านให้ทั้งหมดนะครับ แล้วห้องน้ำในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกด้วยนะครับ ที่จะได้มาช่วยกันเติมเต็มเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนพิการได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ มอบนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ให้กับคุณลุงบุญเวียงในครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านนายอำเภอจะไปติดที่เสาบ้านเสากลางของบ้านให้เลย ก็ได้รับมอบนะครับ ที่นอนนะครับ หมอนพัดลมนะครับ จากพมจ.จังหวัด ฉะเชิงเทราในครั้งนี้ด้วย เห็นว่ามีเงินช่วยเหลือครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ จะจะโอนเข้าบัญชีจำนวน สามพัน บาทนะครับ เป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์นะครับ ก็คือผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางในครั้งนี้นะครับ
ในนามของอำเภอสนามชัยเขตนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทางรายการฟังชัดถนอมจัดให้นะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันแล้วก็ คิดว่าถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะครับ ทางอำเภอสนามชัยเขตก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณท่านมากๆครับ
ครับ ช่องห้ารวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณถนอมอ่อนเกตุพลผู้ดำเนินรายการและคุณสำราญฉัตรโทขึ้นรับมอบรางวัลค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะรายการร้องทุกข์กับบรรจงช่อง Workpoint ยี่สิบสามค่ะ
ที่บ้านของชาวบ้านถูกน้ำในแม่น้ำเซาะหายไปหมดแล้วนะคะ